สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำแหนมตุ้มจิ๋วนะคะ มีเคล็ดลับมาบอกค่ะว่าทำยังไงถึงจะให้แหนมของเราไม่เน่าไม่แฉะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
สำหรับเมนูแหนมตุ้มจิ๋วนะคะ ก็จะมีส่วนผสมเท่าที่เห็นตรงหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็คือเนื้อหมูแล้วก็หนังหมูนะคะสำหรับเนื้อหมูแม่ซีใช้ส่วนสันในค่ะ เพราะว่าจะมีความนุ่มเป็นพิเศษนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะใช้เป็นสันนอก เนื้อสะโพก หรือไม่ก็เนื้อหมูสับติดมันก็ได้ค่ะ และในส่วนของเครื่องหมักนะคะ ก็จะมีกระเทียมไทยค่ะ ปอกเปลือกออกเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องปอกให้เกลี้ยงก็ได้ค่ะ ข้าวเหนียวหุงสุก ผงชูรส ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำตาลทรายขาว แล้วก็ดอกเกลือค่ะ ดอกเกลือเนี่ยจะให้รสชาติที่ดีกว่าเกลือธรรมดานะคะ และสุดท้ายก็คือถุงสำหรับใส่แหนมค่ะ แม่ซีใช้ถุงร้อนธรรมดานะคะ ส่วนขนาดเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าอยากได้แหนมขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กนะคะยางวงสำหรับรัด แล้วก็เครื่องที่ใส่ลงไปในก้นถุงนะคะ ก็จะมีกระเทียมไทยปอกเปลือก แล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาต้มหนังหมูกันก่อนนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ จากนั้นก็ใส่หนังหมูลงไปเลย เราจะต้มแบบนี้สักประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ หรือไม่ก็จนกว่าหนังหมูจะเปื่อยนิ่มค่ะ ตอนนี้ก็ต้มมาครบเวลานะคะ หนังหมูของเราก็เปื่อยดีแล้วค่ะ วิธีการเช็คนะคะ ใช้ส้อมนี้แหละค่ะ จิ้มลงไปที่หนังหมูนะคะ ถ้าเกิดว่าจิ้มลงไปได้ง่ายแบบนี้ แสดงว่าหมูเปื่อยใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำหนังหมูขึ้นไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ หนังหมูที่เราล้างจนสะอาดแล้วก็เย็นตัวลงแล้วนะคะ ให้นำมาขูดมันที่อยู่ติดกับหนังอย่างเงี้ยค่ะ ออกให้หมดก่อนนะคะ ใช้มีดค่อยๆขูดไปแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ จากนั้นก็หั่นเป็นเส้นบางๆได้เลยค่ะ ส่วนเนื้อสันในนะคะ พยายามเลาะเอาผังผืดออกไปให้หมด หั่นเป็นชิ้นแล้วก็นำไปบดให้ละเอียดค่ะ กระเทียมไทยนำไปสับหรือว่าบดหยาบๆค่ะ พอเราใส่กระเทียมบดแล้วก็เนื้อหมูบดลงไปในชามผสมแล้วนะคะ ต่อไปก็คือใส่หนังหมูค่ะ หนังหมูนะคะ ข้อควรระวังก็คือจะต้องซับให้แห้งก่อน อย่าให้แฉะค่ะ ไม่งั้นก็จะทำให้แหนมของเราแฉะ แล้วก็เน่าได้ค่ะ ตามด้วยดอกเกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆแบบนี้นะคะ ผงชูรส น้ำตาลทราย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ การคลุกเคล้านะคะ มีส่วนสำคัญค่ะ ที่จะทำให้แหนมของเราเนี่ยเน่าหรือไม่เน่านะคะ จะต้องนวดจนกว่าทุกอย่างจะเหนียวดี ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีเลยค่ะ หลังจากที่แม่ซีนวดมาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ หมูก็เหนียวแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาเรากำนะคะ หมูเป็นก้อนดีเลย แบบนี้คือใช้ได้นะคะ ถ้าใครกลัวเหนื่อยสามารถใช้เครื่องผสมอาหารตีแทนได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือข้าวเหนียวนั่นเอง ปกติข้าวเหนียวหุงสุกเนี่ยมันจะกอดกันใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเกิดนำไปผสมเนี่ยมันจะแตกตัวออกจากกันได้ยาก แม่ซีมีวิธีแนะนำค่ะ ก็คือเทน้ำเปล่าลงไปนิดนึง แล้วก็บี้ค่ะ เขาจะแตกตัวแบบนี้เลยนะคะเทลงไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าแค่พอเข้ากันค่ะ เรียบร้อยค่ะ มาถึงขั้นตอนการบรรจุแล้วนะคะ เราต้องการรูปทรงแบบนี้ค่ะ วิธีการคือหยิบถุงขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัดเป็นทรงครึ่งวงกลมแบบนี้ค่ะ ตัดไปเลยนะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะ เราก็ใส่แหนมลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ แหนมประมาณช้อนหนึ่งแบบนี้นะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็บีบนะคะ บีบให้เขาแน่นเลยค่ะ ให้ลงไปอยู่ตรงมุมนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกค่ะ ตามด้วยกระเทียม นี่นะคะ แล้วก็มัดให้แน่นค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็มัดเลย เรียบร้อยค่ะ สูตรนี้แม่ซีทำได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ลูกนะคะ ปริมาณเนี่ยขึ้นอยู่กับการตักของเราด้วยนะคะ แม่ซีตักช้อนพูนๆเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะพักแหนมไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ สอง วันเพื่อให้เขาเปรี้ยวนะคะ แล้วเดี๋ยวครบเวลาแล้วเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไป สอง วันแล้วนะคะ แหนมตุ้มจิ๋วของเราก็พร้อมทานแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ซีจะแกะให้ดูนะคะ จะเห็นว่าแหนมเนี่ยอาจจะมีสีซีดหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่สารใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นนี่คือสีธรรมชาติของเขาค่ะ เดี๋ยวแม่ซีจะผ่าให้ดูด้านในนะคะ ไม่เขียวไม่แฉะ น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะนำเข้าไมโครเวฟนะคะ จากนั้นเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูค่ะ ชิ้นหนึ่งก่อนนะคะ มาชิมกันเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ แหนมเนี่ยเค็มกำลังดี เนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็ความเปรี้ยวก็กำลังดีค่ะ แต่ถ้าใครชิมแล้วรู้สึกว่าอยากได้ความเปรี้ยวเพิ่ม เพื่อนๆก็ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้เพิ่มอีกสักหนึ่งวันนะคะ จากนั้นก็นำเข้าตู้เย็นค่ะ สามารถเก็บไว้ทานได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ